รุ่นใหญ่มาแล้วครับรุ่นใหญ่800 เมตรครับรุ่นใหญ่ครับ800 เมตรครับตอนนี้ โอ้โห สุดสนามฮะสุดมันครับอันนี้800 เมตรครับ800 เมตรครับ รุ่นใหญ่ครับ
อบต นะครับสองนะครับอยู่ที่น้ำเงินมา
โอ้โห สุดยอดครับ800 เมตรครับคุณผู้ชม แดงเข้าไปครับ
แดงเข้านะครับ
ครับคู่แรกครับ แดงเข้าไปครับแดงเข้าไป
9 2แหวนนะครับเตรียมตัวไว้เลยนะครับจบจากรุ่นนี้นะครับ 9 2แหวน
BT9 นะฮะในรุ่นต่อไปครับ BT9 อีกนะฮะ2แหวนครับ
ซุปเปอร์เพื่อน นะครับ
ดูครับคุณผู้ชม
ซุปเปอร์เพื่อนในสีแดง
ดูสุดมันครับบอกได้เลยฮะรุ่นใหญ่ไฟกระพริบ <laughs> ผมชอบมากครับผมติดตามรุ่นนี้อยู่ครับ เท่มากครับเท่มากครับ
สำหรับรุ่นต่อไปนะครับ standby ด้วยนะครับ
ชอบครับต้อนรับคุณผู้ชมนะเข้าสู่การไลฟ์สดในรุ่นต่อไปครับ
3นะครับ standby ด้วยซุปเปอร์เพื่อน2นะครับ standby ไว้ด้วย
นะผมขออภัยด้วยนะผมต้องถ่ายเป็นรุ่นๆนะฮะไม่งั้นมันยาวมากครับมันยาวฮะ
เอประตูอบต2 2นะครับ
ผมจะตัดเป็นรุ่นๆนะฮะผมจะถ่ายเป็นรุ่นๆนะครับ
เลยนะครับ
เกิดมาเพื่อเธอเข้ามาทักทายกันแล้วครับขอบคุณมากครับพี่ๆครับฝากแชร์ด้วยครับฝากแชร์ฮะกำลังใจครับลุยกันต่อครับเพชรนะฮะก๋วยเตี๋ยวซิ่ง นี่ อะไรบอกว่าลำนี้เลยครับนี่อะไรเนี่ยชอ รัตนเจริญพรนะฮะโอ้สุดยอดครับเชียร์กันได้เลยครับเชียร์กันได้มันเท่มากครับมันเท่มากฮะพี่ๆครับนี่เท่จริงๆครับ โอ้โหสุดยอดครับชอบรุ่นนี้เหมือนกันเลยขอบคุณที่ไลฟ์สดให้ดูนี่ขอบคุณมากครับสมพรนะฮะขอบคุณมากครับ วายุสวัสดีด้วย อันนะฮะสวัสดีด้วยนะฮะชอบรุ่นนี้มากครับเช่นกันครับพี่ชอบครับพี่สุชินสวัสดีด้วยแม็กนะฮะ แม็กว่าไงครับบอกว่านะมโนกมาไหมครับต้องดูครับ สุดยอดครับรุ่นนี้
แล้วก็สำหรับนะครับ
ดูครับคุณผู้ชมดู
standby ไว้ด้วยนะครับที่ประตูอบต2 3
ดูครับดู เนี่ยโอ้โห มันใหญ่มาก ผมชอบนะผมติดตามรุ่นแบบนี้อยู่แล้วครับ เนี่ยครับติดตามนะฮะ อันนี้หนุ่มควิกหรือเปล่าเนี่ยหนุ่มควิกไหมใช่ควิกไหม น่าจะเป็นหนุ่มควิกนะฮะ เดี๋ยวผมเอา6สูบไปรออยู่ครับพี่ ไม่ใช่ควิกครับไม่ใช่ควิกครับใครเอ่ย ผมไม่รู้จักชื่อนะฮะผมรู้จักบางคนนะฮะขออภัยด้วยนะครับแต่ต่อไปจะพยายามรู้จักให้หมดครับ <laughs> นี่ ATP ทั้งใจครับ สวัสดีกับพี่เสกสิงห์ปทุมด้วยนะครับพี่เสกผมอยู่ที่บ้านแพ้วครับพี่เสก นี่เบาะมอเตอร์ไซค์เสกสิงห์ปทุมโอ้โหมีรถปลาหมึกย่างมา
ลองยังครับ
<laughs> มาล่อตาล่อใจอยู่ใกล้ๆนี่ครับ โอ้สุดยอดครับรุ่นนี้ครับรุ่นใหญ่ไฟกระพริบครับ
ปลายสนามเคลียร์
800 เมตรครับ
พร้อมแล้ว ติดเครื่อง เรามาดูสัตว์ใหญ่กันเลยท่านผู้ชม
นี่
คู่ที่สองนี้นะครับอยู่ในแดนได้แก่ซุปเปอร์เพื่อนหนึ่ง
ซูเปอร์
เจอเอประตูอบต2-2นะครับจะเกิดอะไรขึ้นครับพร้อมแล้วติดเครื่องครับ
ชื่อเขายาวครับ พี่ๆฟังเอานะครับผมบอกว่าแดงกับน้ำเงินแล้วกันครับ เอานะครับมาดู ไปแล้วครับไปแล้ว อย่าหลุดโฟกัสอย่าหลุดโฟกัส โอ้โอ้สูสีครับสูสีครับ สูสีครับ สูสีฮะตอนนี้น้ำเงินนำไปเล็กน้อยครับ น้ำเงินนำอยู่ครับตอนนี้น้ำเงินนำอยู่ครับ800 เมตรครับน้ำเงินนำอยู่ครับ
กับซุปเปอร์เพื่อนสอง นะครับ
น้ำเงินนำอยู่ครับ เรียบร้อย
ว่าใคร
เรียบร้อยครับ
น้ำเงิน
น้ำเงินเข้าไปครับ น้ำเงินเข้าไปฮะน้ำเงินเข้าไปนะครับ โอ้โห สุดจริงครับรุ่นนี้สุดจริง โอ้มันมากครับรุ่นนี้รุ่นใหญ่ครับรุ่นใหญ่ฮะ
มา ที่สามนะครับผมนะครับระหว่างเอ
เมื่อสักครู่น้ำเงินเข้าไปนะฮะ
เปล่า
เรียบร้อยนะแก่เข้าไปนะเห็นไหมฮะ
โอเค
ช่วยผมด้วยแล้วกันนะฮะบอกผมด้วยนะครับเพราะว่าตอนนี้ผมยังไม่ค่อยทราบชื่อพี่ๆเขานะครับ
ทองเข้าไป เอาไหมเอาคุณ
800 เมตรครับโอ้โหอย่างยาวครับอย่างยาวฮะ ช่างโหนกมาไหมผมยังไม่ทราบนะฮะนี่ ATP เชียร์กันได้ครับเพื่อนๆเชียร์กันได้ครับเชียร์กันได้ฮะ
ระหว่าง คู่ที่สามนะฮะ เอปทูอบตนะฮะ23
อบต.อะไรสักอย่างเนี่ยฮะ
ซุปเปอร์เพื่อนสองนะครับเข้าไป
ซุปเปอร์เพื่อน ซุปเปอร์เพื่อน
จะมีคู่สุดท้ายนะครับในรอบคัดเลือกของ5เกลดูเดียว นะครับ ของชลบุรี2นะครับของเทพทู
ยังรอครับคนขับยังรอครับ
นะครับ ไหนไปดูกันนะครับท่านผู้ชม เรามาดูคู่นี้เลยครับ
นี่นะครับเมื่อกี้เข้าไปครับอันนี้นะฮะลำนี้ครับ ว้าวแรงครับแรงครับว้าวว้าวขู่ครับขู่ฮะ สุดยอด สวัสดีครับสมพรน้าแก่เข้าครับเนี่ยนะฮะคู่นี้ครับคนนี้ครับ เท่มากครับผมบอกให้นะแล้วเรือสวยด้วยครับเรือสวย
ทีมงาน
อนุสรณ์ครับพี่เนี่ย
ซุปเปอร์เพื่อนสองอยู่ที่น้ำเงิน
นี่นะครับ นี่นะครับคู่นี้เข้าต่อเลยนะฮะ โอ้โหมันครับคุณผู้ชมนะฮะรุ่นใหญ่ไฟกระพริบที่ชอบจังเลยเนี่ยรุ่นเนี่ยนะคือผมก็ตามอยู่นะฮะวันนี้มีโอกาสได้ถ่ายนะฮะเป็นครั้งแรกนะครับสำหรับรุ่นใหญ่ๆแบบนี้ นะมีโอกาสนะจะตามถ่ายให้เพื่อนๆได้ชมกันอีกนะครับ เจ๊อัดสู้ๆนี่
ตอนนี้นะครับเรือหนึ่งลำนะครับระหว่างซุปเปอร์เพื่อนสอง
ซุปเปอร์เพื่อนสอง
มาเรียกเลย ใช่ไหม ก็ไปด้วยนะครับเราจะไปคู่สุดท้าย ในรอบคัดเลือกนะครับเรา ระหว่างป๊อกชลบุรีสองนะครับ เราจะมาที่
นี่นะฮะอันนี้ใช่ควิกไหมฮะใช่ควิกไหมผมว่าไม่มั่นใจนะฮะน่าจะเป็นหนุ่มควิกกันแหละครับ
เทพตูอบต ป๊อก นะครับจะไปด้วยนะครับคู่สุดท้าย
โอ้โหเสียงเครื่องมันดังสะใจครับ แข่งเสร็จกี่โมงครับไปตอนนี้ทันไหมมาทันครับจากมหาชัยทันแน่นอนครับ เพราะว่ายังมีอีกหลายรุ่นครับยังมีอีกหลายรุ่นนะฮะ
เราจะมาดูกันนะครับคุณผู้ชม นะมีทั้งดูทั้งชมด้วยกันระดับนะครับความหมายเดียวกัน
บอกว่าน้าแก่ท่าสวย
ภาพ เรือรู้เยอะนะครับ
<laughs> คุณสนองบอกนะ
สับใหญ่
อ๋อใช่ควิกนะฮะควิกนะครับ
มันจะใหญ่มากน้อยแค่ไหน ลงน้ำได้ไหม
มาดูได้ครับ
ปลาวานไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ป๋าต่ายมาดูได้ครับฝนไม่ตกนะฝนไม่ตกนะฮะ
ระหว่างนะครับเทพประตูอบตนะครับ2-3 เจอซุปเปอร์เพื่อน
สนามนี้โคไม่มีครับพี่ <laughs> ผมยังไม่เห็นรถเครื่องเสียงมา
พร้อมแล้ว ติดเครื่อง
โคไม่มีครับสนามนี้
ติดเครื่อง
มาดูครับ
พร้อมแล้วติดเครื่องได้เลย
มาดูกันครับคุณผู้ชม
แล้วก็พร้อมปล่อย แล้วก็ ไป
มาดูครับ แล้วยืนด้วยว้าวยืนด้วยครับคุณผู้ชมยืนขับด้วยโอ้โห skill เทพมากครับ โอ้ภาพสวยมากครับยืนด้วยอ่ะโอ้โห สุดยอด นำอยู่ฮะ แดงนำอยู่ครับตอนนี้แดงยังนำอยู่ครับ แดงนำอยู่ครับตอนนี้
ต่อไปคู่สุดท้าย ต้องชลบุรี2อยู่แดง
เรียบร้อย800 เมตรครับ
ว่า
แดงนำอยู่นะฮะ แดงเข้าไปครับแดงเข้าครับเรียบร้อยมา สวัสดีกับพี่อนุชาด้วยฮะพี่อนุชา แห่งสีส่งเสริมสวัสดีพี่อนุชาด้วยฮะ แดงเข้าไปครับท่าสวยมากครับเมื่อสักครู่นี้
และคู่สุดท้ายนะครับ คู่สุดท้ายระหว่างต้องชลบุรี2นะครับอยู่ที่แดงเอประตูนะครับอบต24นะครับอยู่ที่น้ำเงินมา เราถ้าชมเรือเนี่ยครับเหล่านี้นะครับก็จะถือว่าเรือ 5K นะครับรูเดียวเนี่ยเป็นต้นกำเนิดนะครับของการแข่งขันนะครับแต่เดี๋ยวนี้นะครับทำไมมีเรือเล็กๆนะครับเข้ามาเยอะ
โอ้อันนี้เป็นคู่สุดท้ายหรือเปล่าฮะคู่สุดท้ายในรอบนี้นะฮะน่าจะเป็นคู่สุดท้ายในรอบนะฮะ
ด้วยฝีมือ นะครับกลไกของเครื่องยนต์ นะครับสามารถที่จะพลิกแพลงนะครับของเรานั้นย่อลงมาให้เป็นคนละ ก็คล้ายๆโทรศัพท์ของเราทุกวันนี้นะครับนะฮะ
น่าจะเป็นคู่สุดท้ายในรอบนะฮะ
สามารถ ย่อโลกทั้งใบนะครับอยู่ในฝ่ามือเราได้นั่นเองฉันใดก็ฉันนั้นนะครับเหมือนกัน เรามาชมกันนะครับในคู่นี้ระหว่างน้ำเงินนะครับเป็นเอประตูอบต24นะครับแล้วจะไปที่นะครับของต้อมนะฮะชลบุรี2นะครับอยู่ที่แดงมาเป็นคู่สุดท้ายนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราฟังเรื่อง
ขอดูยืนภาพขับอีกรอบ <laughs> โอ้ยเมื่อสักครู่นี้ยืนเท่มากครับผมชอบมากครับ
5K รู้เดียวเดียวเดียว อากาศดีนะครับวันนี้
นักแก่ใช่ไหมนักแก่ใช่ไหมได้เป็น FC เขาครับผม
อากาศดีมาก ถ้าใครอยู่บ้านตอนนี้ผมอิจฉาเลยทีเดียว
สุดยอดภาพเท่มากครับเท่มากพี่เดี๋ยวเวลาพอจบคลิปแล้วกลับไป
อากาศอย่างนี้นะครับบรรยากาศทั้งวัน พอมันให้ลมนิดนึง
ย้อนดูแล้วกันครับกลับไปย้อนดูแล้วกัน รุ่น750มีไหมผมยังไม่ทราบครับมีรุ่นไหนบ้างนะแต่อีกหลายรุ่นแน่นอนครับ
รู้นะว่าลุงคิดอะไรอยู่ท่านรู้
รุ่นต่อไป BT9 2แหวนนะครับ
มองซ้ายดูเขาหน่อยมันยอมฟาดหัวกูวันนี้
เจ๊อัดอยู่แดงนี่เจ๊อัดอยู่แดงครับ ช่วยบอกผมด้วยนะครับบอกผมด้วยนะครับ
มันป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยนมันจะคิดอะไรกับกูหรือเปล่า
นะผมจะถ่ายให้ดูทุกรุ่นนะครับจะถ่ายให้ดูทุกรุ่นแต่ผมขออนุญาตตัดเป็นรุ่นๆไปนะครับไม่งั้นคลิปมันจะยาวครับ
กลับขอบคุณ พี่น้องประชาชนที่รักทุกท่านนะครับ
อ๋อเจ๊ตัวแรงใช่ไหมเจ๊ตัวแรงเดี๋ยวมาดูกันครับ
ที่อยู่ด้วยกันตรงนี้นะครับ เยอะเลยทีเดียว ทั้งสองฝั่ง
เพชรบอกว่าเจ๊ตัวแรง
อยากจะได้ยินเสียงตบไม้ตบมือพี่น้องทั้งสองฝั่งดังๆเลยครับ ขอให้ถูกหวยรางวัลที่
<laughs> มัน
หนึ่งก็แล้วกันนะผมสามตัวตรงๆก็สามรอบพอ นะฮะ
นี่นะฮะ
ขอบคุณคณะกรรมการ
เดี๋ยวซูม
ขอบคุณชมรมชาวเรือ ขอบคุณ นะฮะท่านผู้ชมทั้งสองฝั่งทั้งแสนกว่าท่านนะฮะ
แสนกว่าท่าน
อย่างสูงนะฮะ
พิธีกรบังอยู่นะตอนนี้มองไม่เห็นครับ
ขอบคุณเรือท่านผู้ชมด้วยนะครับผมที่ให้ ความร่วมมือเราเป็นอย่างดีนะครับผม
มีรุ่นไหนบ้างพี่ต้องเข้าไปดูในเพจนะเรือซิ่งประเทศไทยอะครับ
เรามาชมนะฮะคู่สุดท้าย
เพจเรือซิ่งประเทศไทย
นะครับพร้อมแล้ว ติดเครื่อง
เอาละครับคุณผู้ชมครับ
เดี๋ยวนะครับปลายสนามเคลียร์
ความมันกำลังจะเริ่มครับความมันกำลังจะเริ่มครับ
ปลายสนามเคลียร์แล้วนะครับติดเครื่องครับ
เอาแล้วนะครับเอาแล้วไปครับไปแล้วว้าวแดงว้าวน้ำเงินนำอยู่ว้าวว้าวน้ำเงินนำอยู่ครับ น้ำเงินนำอยู่ครับแดงแดงเริ่มขึ้นมาแล้วครับ
นะฮะอบตบางพูนะครับนะฮะ หรือ
โอ้โหยืนขับมาแบบเท่อะ
อะไรเอ๊ะ ตายแล้วงานนี้นะฮะ
โอ้โห นำครับน้ำเงินนำไปครับ น้ำเงินนำยาวครับน้ำเงินนำยาวเลยฮะ
ว่าน้ำเงินเข้าเนี่ยเกมทุกเกมนะมันหยุดอยู่เพียงแค่นี้เลยนะครับ
เรียบร้อย
ทราบตามนี้นะครับเป็นว่า
น้ำเงินเข้าครับ
น้ำเงินเข้า
ครับ
ทั้งหมดเลยทีเดียว
เรียบร้อยครับน้ำเงินเข้าหมดนะฮะ ก็น่าจะจบอีกนะฮะ
ให้ นำเครื่องของท่านไปถอดที่ สุดเขาเลยนะครับเดี๋ยวกรรมการตามไป
นะก็น่าจะจบนะฮะได้ 1 2 3 ไป
เสียงตบมือดังๆให้กับสนามแม่ประตูด้วยครับ
โอ้โหสุดยอดครับ
โอ้โหเนี่ยฮะ
เข้าไปหมดเลยนะฮะ ได้1 2 3ไปเลยนะครับได้1 2 3ไปเลย
จริงเหรอ
มีชิงไหม
เอาจริงด้วยใช่ไหม
มีชิงไหมอ่ะ
สุดสายเลือดนี่นะ เอา ผมไม่รู้นะฮะ
อ๋อเขาชิงกันเองครับชิงกันเองครับชิงกันเอง
เอา
ชิงกันเองครับชิงกันเอง
A1 กับ A3
สุดยอดสุดยอดสุดยอดชิงกันเองครับคุณผู้ชม
มา A1 กับ A3 นะครับมาทีสายเลือดกันดีกว่านะครับ
ได้ดูอีกนะฮะได้ดูอีกนะครับ ชิงกันเองนะฮะได้ดู skill เทพนะฮะนี่นะฮะได้ดู skill เทพอีกแล้วครับ ชิงกันเองครับชิงกันเอง เอาครับ
A1 อยู่ที่แดง A3 นะครับมาอยู่ที่น้ำเงิน
ชิงกันเองครับคุณผู้ชมอย่างน้อยยังได้ดู
เข้าแล้วใช่ไหม แดงว่า A3 อยู่ที่แดงใช่ไหม
ATP ใช่ไหม
เราจะมาดูกันนะครับว่าสุดสายเลือด
ATP ครับชิงกันเองครับ ATP ชิงกันเองครับ
หรือเปล่า
เอาแล้วครับศึกสายเลือดชิงกันเองครับ ไม่ยอมก็ไม่ยอมสิเอาแล้ว มันครับคุณผู้ชม
เอาเข้าทั้งหมดเลย เข้าหมดเลย
เอาแล้ว
เอ๊ะปลาทูเขาไม่เคยได้เอาไว้ใครเลย ฮะ
พี่แก่โคตรเท่นี่ นี่พี่แก่สุดยอดสุดยอดสุดยอด สุดยอด
ก็
เท่มากครับเท่มาก
แออิจฉา ทำได้หมดเลย
สุดยอดครับสุดยอดนะATP ทั้งใจครับนี่สุดยอดนะสมพรครับ พี่แก่โคตรเท่ครับเดี๋ยวดูนะเดี๋ยวดู skill เขารู้แล้วนะครับว่าเราไลฟ์สดนะฮะไม่ต้องกลัวครับเดี๋ยวดู skill ครับ นี่นะฮะเอาแล้วครับศึกสายเลือดนะฮะ
เอา อันนี้อย่าไปวิพากษ์วิจารณ์เพียงแค่คำพูดนะ
ชิงกันเองครับ
ผมไม่รู้นะ
ยอมกันไม่ได้ครับยอมกันไม่ได้
วิพากษ์วิจารณ์แค่คำพูดนี่มันต้อง
นี่ยอมกันไม่ได้
ใช่ไหม ระหว่างไอ้เจ้าทองนี่นะเจ้านกขุนทองนี่นะ
เขายอมกันไม่ได้ครับนี่
ใช่ เขาเล่นคนเก่า
โจ้การยางนะฮะบอกว่านักแก่เท่ครับ
มาดูกัน
FC ฮะ นี่ skill เทพสุดๆครับ
ระหว่างคนขับบ้านแถวกับคนบางบ่อ
เชษฐชัยฮะ
จะเอาฝ่ายไหนมาดูกันดีกว่า
สวัสดีด้วยนะครับ FC นะแก่โอ้โห
พระคุณทองคนที่ไหน
บอกว่าเก่าทั้งคู่
ฮะ บางบ่อใช่ไหม
เก่าครับเก่าฮะเก่าทั้งคู่ครับ
อ้าวเดี๋ยวรู้กัน
โอ้มันแน่นอนครับคู่นี้เอาแล้วครับนักแก่เตรียมยืนแล้วครับ ดูนะฮะดูท่าเตรียม ดูท่าเตรียมนะครับดูท่าเตรียมพร้อมนะครับ เขาไม่นั่งนะครับเขาไม่นั่งนะฮะดูท่าเตรียมพร้อมนะครับคุณผู้ชม น่าจะยืนทั้งคู่ผมคาดว่า
พร้อมแล้ว
เอาแล้วครับเอาแล้วครับคุณผู้ชมมาดูนะฮะความเท่เขายืนรอแล้วอ่ะ มาดู ไปแล้วไปแล้ว เอาแล้วครับเอาแล้วเป็นไง โอ้โหสูสีมากครับคุณผู้ชมครับ สูสีมากครับ
ผมไม่รู้นะ
เฮ้ยน้ำเงินเหมือนจะนำครับ
ทองนะครับไม่ทอง
เหมือนน้ำเงินจะนำครับ น้ำเงินเหมือนจะนำ เรียบร้อย800 เมตรครับ800 เมตร อะไรเข้าครับ แต่ผมดูนะฮะว่าน้ำเงินนำอยู่นะฮะ
เป็น แด
แดง <laughs> แดงเข้าครับนักแก่เข้าครับ น่าจะแซงปลายครับโอ้โหสุดยอด ว่าเป็นไงครับคุณผู้ชมนี่คือความมันนะฮะบนผิวน้ำ
เราจะไป BT9 2แหวน
โอ้โหเดี๋ยวรุ่นต่อไป BT9 2แหวนนะครับ BT9 2แหวนในรุ่นต่อไปนะครับ
ฟังรายชื่อนะครับ ระหว่างลูกชาววังนะครับอยู่แดงน้ำนิ่งนะครับอยู่ที่น้ำเงินคู่ที่สองนะครับซุปเปอร์นะฮะสีสอง
โอ้โห รุ่นต่อไป BT9 2แหวนนะครับรุ่นต่อไปนะฮะ BT9 2แหวนครับ
โฆษณาไว้
มันมากครับนี่
สมคิดโฆษณาสองนะครับอยู่ที่น้ำเงิน
บอกว่านักแก่เทพจริงๆครับ
ซิปเปอร์นะครับพินทองสองนะครับผมเจอโชกุนสอง
เจตชัยครับ
สำหรับคู่ที่สี่นะครับสมคิดโฆษณาหนึ่งเจอช่าง
นี่ขอบคุณมากครับ
ออมี่แอนเจสองนะครับ
หนูคุณนะฮะ หนูคุณ
คู่ที่ห้าโชกุนหนึ่งนะครับเจอช่างมีดแอนเจสาม
โอ้โห มันมากครับขอบคุณด้วยนะฮะ
สำหรับคู่ที่หกนะครับซุปเปอร์ซีหนึ่งครับเจอสิงห์นะครับพินทอง
ดีใจครับที่มีโอกาสได้มาถ่ายนะฮะให้ชมครับ
และก็ช่างมีดแอนนะครับยังอยู่ที่บ่ายอยู่นะครับเราจะไปกันคู่แรกกันเลยนะครับคู่แรกระหว่าง
โอ้โห ดูเขามากันนะคุณผู้ชม
ชาววังอยู่ที่แดง น้ำนิ่งหนึ่งอยู่ที่น้ำเงิน และก็สตาร์ สอง พร้อมกับสมคิดโฆษณาสตาร์เขาด้วยนะครับ
มาดแชมป์ครับมาดแชมป์ครับมาเป็นไงมาดแชมป์เป็นไง
ระหว่างคู่แรกนะครับจะเป็น
ดูมาดแชมป์เป็นไง
ลูกชาววังนะครับอยู่ที่แดง
นว ลมาดแชมป์เป็นไง
อยู่ที่
นี่ดู skill ครับ skill
นี้นะครับน้ำของคนใจมากนะคุณผู้ชม
นี่ครับดูโชว์ skill ให้ดูครับ
สำหรับคู่ที่สองนะครับ standby ไว้เลยนะครับซูเปอร์คีฟสองนะครับพร้อมกับสมคิดพัฒนาสองเช่นเดียวกันนะ standby ด้วย
โอ้โหเป็นไงครับ เท่มากครับยืนด้วยฮะยืนด้วยนะครับ
เราจะดูชมหน้านะครับทีสร้างสองแหวน
สุดยอดนะสุดยอดนะ
นะครับระหว่างลูกชาววังและอยู่ที่แดงน้ำนิ่งอยู่ที่เงิน
นี่เป็นไงเป็นไงมันเท่ครับมันเท่ โอ้โห สุดยอดสุดยอดสุดยอด เอาเป็นว่านะฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวผมต้องตัดการไลฟ์สดนะฮะไปคู่
การแข่งขันตอนนี้นะครับอากาศเย็นๆอย่างนี้
BT9 2แหวนนะฮะในรุ่นต่อไปนะครับ BT9 2แหวนนั่นเองนะครับเดี๋ยวถ่ายให้ชมใหม่แล้วกันนะฮะ
ผมกำลังผสม ด้วยนะครับ ไม่ต้องกลัวว่ามันจะว่างกระดาษใดๆนะครับพอ
ขออนุญาตนะฮะตัดการไลฟ์สดนะครับติดตามแล้วกันนะฮะเดี๋ยวถ่ายให้ชมนะฮะในรุ่นต่อไปนะครับสวัสดีครับ
ใจเย็นๆอวยพรดังๆนะฮะ จะให้ความเครียดนะครับ เพราะว่าอากาศเย็นเดี๋ยวน้ำแข็งไป